อันนี้ ford 4ประตูมาจาก การนะครับ เป็นประธานกู้ภัย ตำรวจทางหลวง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาสำรวจ พื้นที่ เขื่อนปราณบุรีด้วยนะครับโอ้โหน้ำลดลงไปเยอะ อันนี้แต่ง สวยมากกำลังสวยเลยนะครับ ยก ยาง BF สูงกำลังพอดีพอดีนะครับสน็อคเกิลซาฟารี ครับ กันชนนี่ tjm โอ้โห สุดยอดนะครับ tjm นี่ นานๆเราจะเห็น คนใส่นะครับ ดูเหล็กนะครับ ผมกำไม่มิด ดูครับกำไม่มิดนะ เหล็ก เส้นใหญ่มาก นะครับ การันตีดูเลยครับ มีป้าย ติดอย่างดีนะครับ เหล็กต้องบอกว่าโคตรใหญ่เหล็ก ใหญ่มาก สวยนะครับ รับ เข้ากับ ด้านหน้าเลย รูปตัวรถด้านหน้าสวย ติดลิ้นก็เก็บสวยงามอย่างดีนะครับ กี้ผมเห็นกันชนหลังเหมือนกันกันชนหลังเหมือนกันนะครับ สวยมาก เข้ากับตัวรถอะครับ เนี่ยเห็นไหม เข้ากับตัวรถมากเลย เข้ากับตัวรถมากเลย ที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เหล็ก กำไม่มิดนะครับ นี่นิ้วกลางนะ กำไม่มิด โอ้ยร้อน ใหญ่มาก ใส่ตีนเป็ดดู ดัง บอลไปลากเรือ สวยนะครับ สวยงาม เข้าแบบตัวรถเลย นะครับ ด้านหลังก็เป็นของรอเก็บ อุปกรณ์ accessory นะครับ สวยงาม ข้างบนด้านบนก็ ไฟ เชิญ นะครับ เสาวิทยุ ยก2 นิ้ว ปีกนก โอ้นี่เลยชมเลย สวยงาม สวย ดูเป็น ปรับระดับได้ด้วย ยางเป็น BF All Terrain นะครับ 285 75 ขอบ 16 285 นี่ เท่าไหร่เนี่ย285 33 หรือเปล่า ประมาณ 33 หรือเปล่า กำลังสวย สวยงามนะครับ สีขาว นี่ครับ ถ้าเป็นยางมัทเทเลนี่ โอ้โห ผมว่าปี๊ดเลยเนี่ย จะดูดุกว่านี้เยอะเลย แต่แค่นี้ก็ ดุดันแบบเรียบๆนะฮะ เครื่อง 3.2 ด้วย โอ้โห ไม่ต้องบอกนะครับว่าแรงขนาดไหน สน็อคเกิลก็ของซาฟารีนสวย